มีทหารกลุ่มหนึ่ง ทหารกลุ่มนี้ไปแล่นเรือรบออกไปทำภารกิจกลางทะเล ขณะที่แล่นเรือไปเรดาร์ก็ตรวจจับวัตถุได้ว่ามีวัตถุอยู่ใกล้ๆ ทหารกลุ่มนี้เขาก็ส่งสัญญาณไฟเป็นรหัสมอร์สไปให้กับเรืออีกลำหนึ่งว่าถ้าไม่หลบจะชนเข้ากับเรือของเขา ก็เลยส่งสัญญาณไฟไปว่าให้เขาหลบไป 20 องศา ปรากฏว่าสัญญาณจากอีกลำหนึ่งก็ส่งกลับมาว่าให้คุณหลบ 20 องศา กัปตันเรือท่านนายพลที่คุมเรือก็เลยบอกว่าคุณต้องหลบ 20 องศา อีกลำหนึ่งก็ส่งสัญญาณกลับมาเหมือนเดิมว่าคุณนั่นแหละต้องหลบ 20 องศา กัปตันเรือรบลำนี้จึงส่งกลับไปว่าผมคือนายพล ผมคือนายทหารชั้นสูงสุด คุณต้องหลบไป 20 องศา อีกฝั่งหนึ่งก็ส่งกลับมาว่าผมเป็นพลทหาร คุณต้องหลบ 20 องศา โอ้พอนายพลเจอพลทหารแบบนี้เข้าไป ทางฝั่งกัปตันนายพลจึงส่งสัญญาณกลับไปเลยว่านี่คือเรือรบอเมริกา ประมาณว่าถ้าไม่หลบได้ประจันหน้ากับเรือรบอเมริกาแน่นอน ซึ่งยังไงก็คือในยุคนั้นแสนยานุภาพของเรือรบอเมริกาก็คือที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือเรือรบอเมริกา คุณต้องหลบไป 20 องศา ทางฝั่งนั้นก็เลยส่งสัญญาณกลับมาว่านี่คือประภาคาร คุณต้องหลบ 20 องศา จะเห็นได้ว่านิทานธรรมะเรื่องนี้ก็เหมือนกับว่ากัปตันต่อให้เป็นนายพลเป็นเรือรบจะใหญ่แค่ไหน แต่เขาไม่รู้ไงว่าแสงที่เขาเห็นข้างหน้าจริงๆแล้วไม่ใช่เรือ มันคือประภาคาร คือเขาไม่รู้ ซึ่งชีวิตเราก็เหมือนกัน ชีวิตเราจริงๆแล้วมีเรื่องหลายอย่างที่เราไม่รู้เยอะมาก คือเราทุกคนไม่มีใครรู้ทุกอย่างหรอก แต่ว่ามีบางเรื่องที่เราไม่รู้ไม่ได้ บางเรื่องนั้นไม่รู้ไม่ได้ ไม่รู้อันตราย เหมือนนิทานธรรมะเรื่องนี้ก็คือ ถ้าเขาไม่รู้ว่านั่นคือประภาคาร เขาก็ไม่หลบ พอเข้าไปใกล้ก็อาจจะหลบไม่ทันแล้ว ชนเรียบร้อย ถามว่าไม่รู้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันตรายมาก อันตรายกับชีวิตมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมาสอน คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านบอกว่าท่านตรัสรู้ธรรมใต้ต้นโพ สิ่งที่ท่านค้นพบ สิ่งที่ท่านตรัสรู้มีมากมายมหาศาลมากๆ แต่สิ่งที่ท่านเอามาสอนแค่หยิบมือเดียว คือท่านจะมาสอนแต่สิ่งที่ไม่รู้ไม่ได้ พอไม่รู้แล้วอันตรายมากๆกับชีวิต เช่น 1. มนุษย์ทั้งโลกเลย ตายแล้วไม่สูญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอก ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ จะนับถืออะไรก็ตาม จะเชื้อชาติหรือศาสนาไหนก็ตาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอก มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตายแล้วไม่สูญหมดเลย ตายแล้วไม่สูญไม่พอ มีการเวียนว่ายตายเกิดด้วย และนี่ไม่ใช่ชาติแรกอีกต่างหาก เราเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว แล้วก็นอกจากตายแล้วไม่สูญ ยังมีภพภูมิหลังความตายด้วย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอก ภพภูมิไม่ใช่มีแค่โลกมนุษย์อย่างเดียว มี 30 ภพภูมิ รวมมนุษย์อีกหนึ่งเป็น 31 ภพภูมิ บางภพภูมิตามนุษย์ก็มองเห็น บางภพภูมิตามนุษย์ก็มองไม่เห็น เช่นภพภูมิสัตว์เดรัจฉาน ตามนุษย์ก็มองเห็น แต่ยังมีภพภูมิอื่นอีก เช่น เทวดา มนุษย์ก็มองไม่เห็น หรือแม้กระทั่งสัตว์นรก หรือแม้กระทั่งกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมคืออะไร กฎแห่งกรรมก็คือมนุษย์ส่วนใหญ่เลย ไม่รู้ว่าความคิดคำพูด แล้วก็การกระทำของเรา บางอย่างถูกเปลี่ยนเป็นดวงบุญ หรือไม่ก็ดวงบาป โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วก็มองไม่เห็น แล้วดวงบุญกับดวงบาปนี้แหละ ที่จะส่งผลกลายมาเป็นว่าชาตินี้เราจะเกิดมาเป็นอะไร เกิดมาเป็นใคร มี DNA ยังไง อยู่ในประเทศไหน อยู่ในครอบครัวอะไร ต้องมาเกิดกับพ่อแม่แบบไหน พี่น้อง สิ่งแวดล้อม โรงเรียน โอกาสทางการศึกษา โอกาสในการทำงาน หรือแม้กระทั่งความรู้ ความสามารถ สติปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างของเรา กลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญและบาปที่เราเคยทำไว้แล้ว ทั้งหมดทั้งสิ้น เงินทุกบาทที่เราจะมี ข้าวทุกเม็ดที่เราจะต้องได้กิน น้ำทุกหยดที่เราจะต้องได้ดื่ม แม้กระทั่งอากาศที่เราจะต้องหายใจ ว่าจะต้องเป็นยังไง อากาศจะดีไม่ดีแค่ไหน ทุกอย่างล้วนมีบุญหรือบาปอยู่เบื้องหลัง ควบคุมทั้งสิ้น โดยที่มนุษย์ไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นแบบนี้ และสิ่งที่เป็นแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับคนนับถือศาสนาพุทธเท่านั้นด้วย คุณจะนับถือศาสนาอะไร หรือไม่นับถือศาสนาอะไรเลยก็ตาม ดวงอาทิตย์ก็เหมือนกันหมดทุกศาสนาทุกความเชื่อ สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ธรรม สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านนำมาสอน มันก็เหมือนกันกับความจริงในธรรมชาติเลย เหมือนดวงอาทิตย์เลย จะนับถือศาสนาอะไร หรือไม่นับถือศาสนาเป็นอย่างนี้หมดเลย คือตายแล้วไม่สูญ แล้วก็มีกฎสำคัญนี้ คือกฎแห่งกรรมที่ว่าชีวิตเราขึ้นอยู่กับบุญและบาปที่เราทำเอง ไม่มีใครมากำหนดทั้งสิ้น เพียงแต่เราไม่รู้ว่าบาปที่เราทำไป หรือบุญที่เราทำไป มันจะส่งผลย้อนกลับมา เป็นทุกสิ่งทุกอย่างขนาดนี้ ไม่รู้เลยว่าข้าวทุกเม็ด น้ำทุกหยด เงินทุกบาท โอกาสทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนเกิดจากบุญและบาปกำลังส่งผล อะไรที่ไม่ดีทั้งหมดในชีวิตก็คือบาป อะไรที่ดีทั้งหมดในชีวิตก็คือบุญ อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลย มนุษย์ไม่มีใครรู้เลย พอไม่รู้เป็นยังไง ไม่ถือศีลห้า แล้วก็ทำผิดศีลห้าด้วย และบุญกุศลก็ไม่ได้ทำเพิ่ม เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความสามารถของตัวเองเท่านั้น โดยที่ไม่รู้ว่าแม้แต่ความสามารถที่มีบุญก็อยู่เบื้องหลัง ความสามารถที่มีความคิดในการตัดสินใจทั้งหมด การตัดสินใจทุกๆการตัดสินใจของเราทั้งหมด ล้วนเกิดจากบุญและบาปปะทะกัน บุญและบาปผสานปะทะกัน เหมือนน้ำกับเกลือ น้ำสะอาดเปรียบเสมือนบุญ บาปเปรียบเสมือนเกลือเค็มๆ น้ำแก้วไหนที่มีเกลือผสมมาก มันก็เค็มมาก น้ำแก้วไหนที่มีเกลือผสมน้อยมันก็ไม่เค็ม หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเราเอาเกลือหนึ่งแก้วเลยไปใส่ในแม่น้ำเจ้าพระยาถามว่าเค็มไหมก็ไม่เค็มบางคนสั่งสมบุญมามากชีวิตก็มีทุกอย่างมากกว่าคนอื่นเกิดจากเขาสั่งสมมาเพราะนี่คือกฎแห่งกรรมคุณจะนับถือศาสนาไม่นับถือศาสนาบุญบาปชีวิตหลังความตายทุกอย่างคือเหมือนกันหมดเหมือนกันหมดคืออะไรคือเป็นอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนหมดเลยเพียงแต่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่เราพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่ได้บังคับท่านมาสอนแต่ความจริงเฉยๆที่มีอยู่ในธรรมชาติความจริงชีวิตที่มีผลอย่างมหาศาลความจริงชีวิตที่เปรียบเหมือนประภาคารของเรือที่ไม่รู้ไม่ได้ไม่รู้อันตรายมากเพราะว่าความทุกข์ทรมานในนรกยาวนานมากเป็นล้านล้านปีถ้ามีจริงขึ้นมาและพอตายไปแล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้ตายไปแล้วคือจบแล้วย้อนเวลากลับมาแก้ไขไม่ได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเลยสอนก่อนไงสอนก่อนเพราะว่าการที่จะพิสูจน์ชีวิตหลังความตายพิสูจน์นรกสวรรค์ได้จะต้องเข้าถึงธรรมบรรลุธรรมระดับหนึ่งเลยบรรลุธรรมขั้นสูงพอสมควรถึงจะพิสูจน์ได้เอง 100% แต่ทีนี้คนส่วนใหญ่ในโลกทำไม่ได้หรอกท่านก็สอนไว้ก่อนเผื่อบางคนมีบุญอยู่เบื้องหลังที่พอจะปลอดภัยไว้ก่อนทำทานแล้วก็สั่งสมบุญถือศีลห้ามนุษย์ทุกคนไม่รู้เลยว่าปัจจัยสี่ของชีวิตที่เกิดขึ้นได้จะมีมากหรือมีน้อยอยู่ที่บุญทานมาส่งผลทั้งสิ้นบุญที่เคยทำทานไว้วัตถุทานเคยให้ไว้มนุษย์ไม่รู้ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์มีร่างกายครบ32ประการเป็นบุญที่เคยถือศีลห้าครบมาส่งผลทั้งสิ้น ถ้าเคยถือศีลห้าไว้ในอดีตแต่ถือไม่นานมันก็หมดโอกาสครอบครองกายมนุษย์หมดโอกาสที่จะครอบครองลมหายใจของตัวเองหมดเลยทันทีถ้าบุญศีลห้าหมดเมื่อไหร่ก็หมด มนุษย์ไม่รู้ว่าที่มีสติและมีปัญญาในการตัดสินใจทำสิ่งดีๆหรือจะเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตจะมาเข้าใจเรื่องบุญบาปกฎแห่งกรรมจะได้มาฟังธรรมก็เกิดจากบุญที่เคยสวดมนต์และนั่งสมาธิมาส่วนใหญ่บุญที่เคยสวดมนต์นั่งสมาธิมาส่งผลทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นชีวิตของมนุษย์ทุกคนเกิดมาแล้วอยากที่จะเจริญรุ่งเรืองทั้งนั้นแหละแต่ทำไมต้องไปเจอสิ่งที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเป็นความยากลำบากของชีวิตด้วยทำไมมันทำไมเป็นเพราะว่าไม่รู้ว่ามันมีกฎแห่งกรรมอยู่เบื้องหลังทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญบาปทั้งหมดเลยที่ตัวเองทำไว้แต่ไม่รู้กฎไงว่าอะไรทำแล้วเป็นบุญอะไรทำแล้วเป็นบาป และบุญส่งผลมากมายแค่ไหนบาปส่งผลมากมายแค่ไหนไม่รู้ไม่รู้เลยว่าตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้ามันคือการส่งผลของบุญบาปของตัวเองที่ทำไว้แล้วทั้งสิ้นคือไม่รู้กฎเพราะกฎนี้ถูกปิดไว้เป็นความลับ กฎแห่งกรรมถูกปิดเป็นความลับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปค้นพบเป็นคนแรกของโลกค้นพบใต้ต้นโพ จากญาณทัศนะ จากการนั่งหลับตา จากการฝึกจิต จนจิตถึงขั้นบรรลุจุดสูงสุดของจิต จึงไปรู้ความลับเหล่านี้ขึ้นมา แล้วก็มาบอกมาสอนว่าทำไมต้องถือศีลห้า ทำไมต้องให้ทาน เพราะเราจำเป็นต้องมีข้าวกินทุกวัน บุญทานเราก็ต้องทำสม่ำเสมอเหมือนกัน เราต้องมีเงินใช้ มันจำเป็นต้องใช้ปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่มีมาได้ยังไง หยาบๆ ปลายเหตุคือมีความสามารถบ้าง โชคดี เกิดในตระกูลร่ำรวยบ้าง ได้มรดกบ้าง หรือได้โอกาสดีๆ จากคนอื่นบ้าง จริงๆก็คือมันดูไม่เกี่ยวข้องอะไรกับบุญ เราขยันหมั่นเพียรบ้าง แม้กระทั่งความขยันหมั่นเพียรเอง ความขยันหมั่นเพียรของตัวเอง อารมณ์ที่มันอยากจะขยันหมั่นเพียร มันตัดสินใจว่าจะต้องเป็นคนขยันหมั่นเพียร ก็บุญอยู่เบื้องหลังอีก บุญอยู่เบื้องหลังมาส่งผลอีกนะ หรือแม้กระทั่งบางคนบอก โอ้ย บ้าบุญเยอะๆ ต้องทำบุญบ่อยๆ บ้าบุญผิดหลักคำสอนอะไรอย่างนี้ แต่ความจริงแล้ว เป้าหมายสูงสุดของศาสนาพุทธคือนิพพานถูกไหม จะไปพระนิพพานก็ขึ้นอยู่กับบุญอีกเหมือนกัน จะไปนิพพานจะต้องบรรลุธรรมเป็นอรหันต์หมดกิเลส ต้องมีบุญเก่าที่มากพอด้วย มาส่งผล ภาษาพระไตรปิฎกใช้คำว่าบุญบารมีเต็มเปี่ยม หรือใช้คำว่าบารมี10ทัศต้องเต็มเปี่ยม จะเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่อยู่ดีๆ ฟลุกไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า และบรรลุธรรม ไม่ใช่ฟลุกนะ ไม่ใช่ฟลุกเกิดไปเจอพระพุทธเจ้าฟลุกๆนะ หรือฟังธรรมแล้วบังเอิญคิดได้ แล้วก็บรรลุธรรม ไม่ใช่นะ แต่มันเกิดจากบารมีเก่าทั้งสิ้น บารมี10ทัศที่สร้างไว้ไม่เกินแสนมหากัป ภาษาพระไตรปิฎกอย่างนี้เลย คือแปลว่าอะไร สรุปก็คือทุกชีวิตไม่ว่าจะเวียนว่ายตายเกิดแค่ไหนก็ตาม จะไม่ไปพระนิพพานก็ต้องอาศัยบุญ จะไปพระนิพพานก็ต้องอาศัยบุญ บุญก็มีทั้งเสียเงินไม่เสียเงิน บุญไม่ได้หมายความว่าเราต้องเสียเงินอย่างเดียว มันมีทานศีลภาวนา บุญทำทานวัตถุทานส่วนใหญ่ก็ต้องเสียทรัพย์ แต่มันจะส่งผลเรื่องปัจจัยสี่ที่เราจะได้ทั้งชาตินี้และชาติหน้า วัตถุทานที่ต้องเสียทรัพย์ หรือเสียวัตถุ มันจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยสี่ทั้งหมดในชีวิต เกิดจากบุญทาน ศีลไม่ต้องเสียเงินเลย การรักษาศีลถือศีลจะทำให้ได้การบังเกิดเป็นมนุษย์ ได้รูปสมบัติ ได้โอกาสเกิดเป็นมนุษย์ ร่างกายแข็งแรง บางคนรวยมากแต่ป่วยทั้งชีวิต ถามว่ามีความสุขไหม กับบางคนเกิดมาพอมี พอกินพอใช้ แต่อวัยวะครบ 32 ประการ อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ บุญศีลจึงมากกว่าบุญทำทาน เพราะว่าได้โอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ บางคนเกิดเป็นสุนัขแล้วรวยกว่าคนมีไหม กับแมวบางตัวรวยกว่าคนอีก มีไหม มี
ซึ่งหมาแมวที่รวยกว่าคน คือเป็นอดีตมนุษย์ที่ตอนเป็นมนุษย์บริจาคทำทานวัตถุทานไว้เยอะ แต่ว่าไม่ได้รักษาศีล สุดท้ายไม่ได้อัตภาพเป็นมนุษย์ กลายเป็นหมาแมวที่รวยกว่ามนุษย์
แต่เป็นอย่างนั้นโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองสู้มนุษย์ไม่ได้ มนุษย์มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ความจริงของชีวิต เช่น ความรู้เรื่องธรรมะ กฎแห่งกรรม เพื่อจะออกแบบชีวิตของตัวเองทั้งหมด ดังนั้นชีวิตหลังความตายจะเป็นอย่างไร อาจไม่มีใครแน่ใจ แต่จะไปรอให้เราตายแล้วก็อาจสายไป ถ้าชีวิตหลังความตายมีจริงจะทำยังไง เราจะย้อนเวลากลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว ชีวิตของเราเคยมีไหมที่คิดเสียใจกับสิ่งที่ทำไปแล้ว แต่ก็ไม่อาจย้อนเวลาไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว ดังนั้นเราต้องรู้จักบริหารความเสี่ยง Risk Management ชีวิตหลังความตายไม่มีการทำมาหากิน ไม่มีการค้าขาย แต่ชีวิตหลังความตายอยู่ได้ด้วยอำนาจของบุญและบาปที่ทำไว้ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น และที่สำคัญบุญเท่านั้นที่จะไปกำหนดชีวิตหลังความตาย รวมถึงชีวิตในชาติหน้าของเรา ถ้าตายแล้วไม่อยากไปสู่ทุคติ และชาติหน้าก็ไม่อยากเกิดมาลำบากยากจนอีก ชาตินี้เราจึงควรบริหารความเสี่ยง ด้วยการสั่งสมบุญให้กับตัวเองในทุกๆวัน เพราะบุญที่เป็นอาจินกรรม หรือก็คือบุญที่ทำสม่ำเสมอต่อเนื่อง ทำบ่อยๆ ทำทุกวัน ถือเป็นบุญที่แรงมากๆ และจะมีผลอย่างมากกับชีวิตหลังความตายของเรา เว้นไว้แต่เราบรรลุธรรม
วิดีโอธรรมะที่เราทำไปลงไปในโซเชียลเป็นวิดีโอธรรมะที่แบบทำให้คนเป็นสัมมาทิฏฐิสอนเรื่องนรกสวรรค์กฎแห่งกรรมบุญบาปให้คนเข้าใจเรื่องเนี้ยถ้ามีคนเข้าใจเรื่องเนี้ยสักแค่คนเดียวบุญเนี่ยมากกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารอีกนะมากกว่าสร้างสิ่งก่อสร้างใดๆเลยคือการสร้างคนดีคนเนี่ยถ้าเข้าใจว่าบุญมีจริงบาปมีจริงกฎแห่งกรรมมีจริงเขาถึงจะละชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์เพราะนี่คือพื้นฐานทั้งหมดของคำสอนของพระเจ้าเพราะว่านี่มันคือเรื่องจริงด้วยนะพระเจ้าไม่ได้แค่เอานรกมาขู่สวรรค์มาล่อหรือเอาบุญบาปมาขู่ว่าเฮ้ยทำแล้วอนาคตมันจะไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่สิ่งที่ท่านสอนคือสัจธรรมสัจจะคือความจริงธรรมะก็คือสิ่งที่มีอยู่แล้วความจริงที่มันมีอยู่แล้วที่มันสำคัญมากๆที่พระเจ้ามาสอนเพราะว่าไอ้บุญบาปมันจะเป็นตัวกำหนดเลยคือตราบใดที่คุณยังต้องเวียนว่ายตายเกิดคือชีวิตจะมี2อย่างไงคือยังเวียนว่ายตายเกิดหรือจะไปพระนิพพานไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดแต่ทีนี้คนส่วนใหญ่ 99% น่ะอินทรีย์ยังไม่ได้แก่กล้าถึงขนาดที่ว่าจะมาคุยเรื่องนิพพานเลยเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้เชื่อเรื่องบุญบาปผลกรรมนรกสวรรค์การจะไปคุยเรื่องนิพพานเป็นไปไม่ได้เลยเขาต้องเชื่อเข้าใจก่อนความเป็นจริงชีวิตก่อนโดยเฉพาะเรื่องบุญบาปกฎแห่งกรรมดังนั้นเนี่ยธรรมะที่ลงไปเงี้ยมีคนฟังเป็นล้านๆแล้วเป็นธรรมะเรื่องบุญบาปกฎแห่งกรรมนรกสวรรค์ภพภูมิหลังความตายเป็นเรื่องที่น้อยคนที่จะกล้าสอนนะแม้จะเป็นพระอะเนี่ยเพราะว่าจะหาพระหรือโยมก็ตามสักกี่คนที่จะปักใจเชื่อ 100% ว่าบุญมีจริงบาปมีจริงกฎแห่งกรรมมีจริงชาตินี้มีจริงชาติหน้ามีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงภพภูมิหลังความตายมีจริงจะหาสักกี่คนที่ปักใจ 100% แล้วต้องไปสอนคนอื่นอีกมันเลยหายากนะธรรมะที่เพจธรรมะดวงที่เราทำอ่ะมันเป็นธรรมะที่ยากแก่การฟังแก่การจะได้ยินด้วยซ้ำกี่ครั้งที่คนจะได้ยินเรื่องนี้ในชีวิตที่จะไปสอนใครจะมาสอนใครเรื่องนี้ใครจะกล้าจะหาคนหนึ่งคนที่ปักใจเชื่อ 100% นะบุญมีจริงบาปมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงชาตินี้มีจริงชาติหน้ามีจริงกฎแห่งกรรมมีจริงอดีตชาติมีจริงเห็นไหมมันเดินไปล้านคนน่ะยังไม่ถึง1คนเลยได้ไหมบางทีในโลกนะเพราะถ้าพูด 7,000 ล้านน่ะที่ปักใจ 100% เลยนะมันจะหาคนที่สอนเรื่องเนี้ยพูดเรื่องนี้ก็ยากแล้วแต่ธรรมะของเราเนี่ยคือสอนเรื่องนี้พูดเรื่องนี้แล้วถ้าคนเข้าใจเรื่องนี้เขาจะเป็นคนดี มากขึ้นกว่าเดิมเขาจะเข้าใจว่าทำไมต้องถือศีลห้าทำไมต้องสั่งสมบุญและทำไมต้องสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาบุญที่เกิดขึ้น จากธรรมะของเพจธรรมดวงเลยเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นบุญที่ทำให้ก่อให้เกิดคนเกิดสัมมาทิฏฐิซึ่งสัมมาทิฏฐิเนี่ยเป็นบันไดขั้นแรกเลยที่สำคัญที่สุดเลยที่จะทำให้คนเนี่ยหลุดพ้นไปสู่มรรคผลนิพพานได้มันนี่คือจุดเริ่มต้นนี่คือบุญที่เป็นมหากุศลที่ยิ่งกว่าการสร้างวัตถุสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างโรงพยาบาลสร้างอะไรก็ตามทั้งหมดทั้งมวลบุญเนี่ยไม่เท่ากับการทำให้คนเนี่ยเป็นคนดีหนึ่งคนนะเพราะฉะนั้นการที่ธรรมะเนี่ยของเพจที่ทำไปเนี่ยมันบุญที่เกิดขึ้นเนี่ยจึงแบบว่ามหาศาลอัปปมาณังแล้วก็ลงเวทีเนี่ยธรรมะแบบเนี้ยคนฟังเป็นล้านล้านคนหลายๆตัวด้วยบางวิดีโอเนี่ย10 ล้าน10 ล้านคนได้ฟังแชร์ไป 200,000 กว่าแชร์ไปเป็นแสนเนี่ยวิดีโอธรรมะที่สอนเรื่องภพภูมิหลังความตายบุญบาปกฎแห่งกรรมนรกสวรรค์นะแต่คนแชร์ไป 200,000 แชร์ไปเป็นแสนอย่างเงี้ยหลักแสนหลายๆวิดีโอเนี่ยเลยทำให้เป็นสิ่งที่แบบมหากุศลอัปปมาณังที่ปลื้มมากงั้นใครที่มีส่วนในการสนับสนุนทางใดทางหนึ่งเขาก็จะมีส่วนในบุญที่เป็นอสงไขยอัปปมาณังเนี่ยไปด้วยงั้นใครที่แบบว่าได้ร่วมบุญแบบพระไตรปิฎกอ่ะซึ่งเป็นธรรมะที่แท้จริงเพราะว่าธรรมะของเพจธรรมดวงเนี่ยอ้างอิงพระไตรปิฎกเกือบทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์คือพระไตรปิฎกและอีกเปอร์เซ็นต์น้อยๆเนี่ยก็จะเป็นครูบาอาจารย์ซึ่งเราก็จะบอกอันนี้มาจากครูบาอาจารย์นี่จากพระไตรปิฎกธรรมะจึงแบบส่วนใหญ่คือ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์อ้างอิงพระไตรปิฎกปัจจุบันทีมงานพระอาจารย์ยังไม่มีพระไตรปิฎกเป็นของตัวเองซึ่งต้องใช้พระไตรปิฎกทั้งหมด3ฉบับรวมแล้วทั้งหมด200กว่าเล่มยังไม่มีของตัวเองยืมหยิบยืมเข้ามาซึ่งก็เดี๋ยวก็ต้องคืนแล้วก็ทุกวันนี้คือเน้นอ่านพระไตรปิฎกในออนไลน์ซึ่งก็คือยังมีไม่ครบในออนไลน์นะแล้วก็สายตาที่ต้องเพ่งในออนไลน์อ่ะไม่เหมือนหนังสือไงที่จะสามารถอ่านแล้วก็ค้นคว้าได้ยาวนานมากยิ่งกว่าอยากให้ทุกคนได้บุญอสงไขยอัปปมาณังเนี่ยด้วยกันด้วยการที่แบบมาร่วมกันจัดซื้อพระไตรปิฎกให้กับพระอาจารย์แล้วก็ทีมงานเพจธรรมล้านดวงได้ทำการศึกษาค้นคว้าให้ละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆให้สามารถที่จะแบบมีอ้างอิงมีคลังความรู้ในการที่จะแบบศึกษาค้นคว้าพระไตรปิฎกเพื่อเอาธรรมะตรงเนี้ยมาให้กับชาวโลกมาให้กับชาวพุทธในโซเชียลให้ได้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตที่สำคัญมากยิ่งขึ้นแล้วยิ่งคนฟัง ธรรมะแล้วเขาทำทานเขารักษาศีลแล้วเขานั่งสมาธิสวดมนต์บุญที่เกิดจากการสวดมนต์และนั่งสมาธิจะมีส่วนที่ทำให้ใจสงบหยุดนิ่งใจสงบหยุดนิ่งเนี่ยแม้เพียงเสี้ยววินาทีเนี่ยนะบุญกุศลได้มากกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัดทั้งวัดอีกแล้วบุญกุศลเนี่ยแหละพระสมเจ้าท่านสอนเนี่ยเป็นบ่อเกิดบ่อเกิดบ่อเลยนะบ่อเกิดเหมือนตาน้ำอ่ะเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและก็ความสำเร็จตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์คือง่ายๆเลยใครจะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็ต้องบุญบารมีเต็มเปี่ยมเท่านั้นต้องเคยสั่งสมบุญในอดีตชาติมามากมายจนกระทั่งเต็มเปี่ยมเพราะฉะนั้นแต่ก่อนที่เราจะเป็นพระอรหันต์เนี่ยเราก็ต้องไม่ได้เกิดอยู่ดีเราไม่รู้หรอกว่าชาติไหนจะชาตินี้หรือชาติหน้าหรืออีกร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติที่เราต้องไม่ได้เกิดแล้วเราจะได้มีโอกาสได้ฟังธรรมปฏิบัติธรรมจนกระทั่งบรรลุธรรมแล้วไม่รู้ว่าชาติไหนเลยแต่ระหว่างนั้นเราก็ต้องไม่ได้เกิดซึ่งชีวิตเราก็จะเจริญรุ่งเรืองอย่างเดียว อยู่แต่สุคติภูมิมนุษย์โลกแล้วจากมนุษย์ก็ไปอยู่สุคติภูมิ อยู่สวรรค์ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ก็สั่งสมสร้างบารมีต่อเงี้ยแล้วจากโลกมนุษย์ก็ไปอยู่สุคติภูมิอีกโลกสวรรค์อีกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอยู่แต่สองภพภูมิเนี้ยแล้วก็มาเป็นมนุษย์ชีวิตก็ไม่ต้องลำบากยากแค้นอะไรเพราะว่าบุญจากการที่เราได้สนับสนุนให้คนได้เข้าถึงธรรมบุญทานเนี่ยที่เราได้มีส่วนในการสนับสนุนให้คนได้เข้าถึงธรรมถือเป็นบุญทานที่สูงสุดแล้วในพุทธศาสนาถ้าไม่ได้เกิดไปเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ ที่ต้องถวายสังฆทานกับพระเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหมดเนี่ย งั้นบุญทานที่จะมากอัปมาณังก็คือการสนับสนุนให้คนได้ฟังธรรมให้คนได้ปฏิบัติธรรมนี่คือที่สุดแล้ว ก็เลยอยากจะชวนคนให้มาสร้างบุญเนี่ยด้วยกัน
ก็ขอเชิญโยมพี่ทุกท่านร่วมบุญจัดซื้อพระไตรปิฎกให้กับเพจธรรมล้านดวง พระไตรปิฎกนี้ที่เราจะร่วมบุญกันธรรมะจากพระไตรปิฎกนี้จะไปถึงคนมากกว่า100ล้านคนทั่วโลก เราจะได้บุญจากการฟังธรรมจากคนมากกว่า100ล้านคนทั่วโลก แล้วก็มีคนฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกของเพจเราตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลย โยมพี่จะได้บุญจากการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดินตลอด 24 ชั่วโมง มากกว่า 100 ล้านคนทั่วโลก เมื่อบุญนี้ส่งผลย่อมทำให้ชีวิตจะไม่มีวันตกอับยากจน เพราะได้ให้แสงสว่างชีวิตด้วยธรรมะกับคนนับล้านคน เกิดไปจะเจอแต่คนดีมีปัญญาอยู่รอบข้าง เพราะได้ร่วมสร้างคนดีมีปัญญาให้เกิดขึ้น ครอบครัวจะอบอุ่นมั่นคง มีลูกหลานอยู่ในโอวาทเพราะได้เผยแผ่ธรรมะที่แท้จริง ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะได้มีส่วนเปลี่ยนชีวิตคนนับล้านคนด้วยธรรมะจากพระไตรปิฎก อายุขัยจะยืนยาว สุขภาพแข็งแรงมากกว่าคนทั่วไป เพราะได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาด้วยธรรมะที่แท้จริงจากพระไตรปิฎก จะแตกฉานไปจนถึงที่สุดของสรรพวิชา ฉลาดทั้งทางโลกและทางธรรม เพราะได้ส่งต่อธรรมะที่แท้จริงให้กับคนนับล้านคน
หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านนำมาสอนเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่คนนับถือศาสนาพุทธเท่านั้น คุณจะนับถืออะไรก็ตาม หรือไม่นับถืออะไรเลย ไม่มีศาสนาก็ตาม ทุกสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนล้วนเกิดขึ้นกับชีวิตทุกชีวิต ทุกความเชื่อ ทุกเชื้อชาติ ทุกเผ่าพันธุ์เหมือนกันหมดทั้งสิ้น เหมือนดวงอาทิตย์ต่อให้นับถืออะไรก็ตาม ยังไงก็รับรู้ได้ว่าดวงอาทิตย์นั้นร้อน เพราะดวงอาทิตย์ร้อน มันคือความจริง มันคือสัจธรรม ไม่มีหรอกนะ สวรรค์เฉพาะคนพุทธ นรกเฉพาะคนพุทธ บุญบาปเฉพาะคนพุทธ ชีวิตหลังความตายเฉพาะคนพุทธ มันมีแต่สวรรค์ของทุกชีวิต นรกของทุกชีวิต บุญบาปของทุกชีวิต กฎแห่งกรรมของทุกชีวิต ชีวิตหลังความตายของทุกชีวิต เราจะนับถือศาสนาอะไรก็ตาม หรือไม่นับถือศาสนาอะไรก็ตาม แต่ชีวิตของเรายังไงก็ต้องเป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเพราะพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ค้นพบความจริงของชีวิตที่ถูกปกปิดเป็นความลับด้วยการนั่งหลับตาอยู่ใต้ต้นโพ เราจึงเรียกศาสนานี้ว่าศาสนาพุทธ พุทธะ แปลว่าผู้รู้ นี่คือศาสนาของผู้รู้ รู้อะไร รู้ความจริงของชีวิตว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้น มากกว่าที่เราจะมองเห็นได้ด้วยดวงตาธรรมดาธรรมดา หรือด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ใดๆ แต่เห็นได้ด้วยดวงจิตที่มีพลังมากพอเท่านั้น
ให้ญาติโยมเพิ่มเพื่อนในไลน์รับพรพระไว้ เมื่อเวลามีบุญสำคัญมากๆ หรือมีของศักดิ์สิทธิ์ที่จะมอบให้จะได้ไม่พลาด กดเพิ่มเพื่อน Line ID @monk222 ย้ำ @monk222 เท่านั้น แต่ถ้าโยมพี่ท่านใดอยู่ในไลน์ใดไลน์หนึ่งของเพจธรรมล้านดวงอยู่แล้ว ก็รอรับลิงก์เข้าร่วมงานในไลน์ได้เลยเมื่อถึงวันงาน
ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรถือเป็นธรรมบทแรกที่เกิดขึ้นในโลก จึงเป็นแสงสว่างแห่งธรรมะแรกของโลก ใครที่ได้สวดธรรมะบทนี้ จึงเหมือนจุดแสงสว่างในชีวิตให้เกิดขึ้นแก่ตัวเอง ถือเป็นสิริมงคลอันสูงสุดของชีวิต เพราะโลกใบนี้มีแสงสว่างแห่งธรรมเกิดขึ้นมาได้ เพราะธรรมะบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้เอง อานุภาพของพระรัตนตรัยนั้นมีอานุภาพอันไม่มีประมาณ ซึ่งพระรัตนตรัยนั้นบังเกิดขึ้นได้ครบ3ประการ เพราะการแสดงบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรขึ้นนั่นเอง เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมะบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจนจบ เทวดากว่าหมื่นโลกธาตุต่างส่งเสียงสาธุการกึกก้องไปทั่วทุกภพภูมิ เหตุการณ์แบบนี้ไม่ปรากฏแก่ธรรมะในบทใดๆ เว้นแต่เพียงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรบทเดียวนี้เท่านั้น ดังนั้นผู้ที่ได้สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอยู่เป็นประจำ ย่อมเป็นผู้มีจิตใจผ่องใส ดึงดูดทั้งโลกียทรัพย์และอริยทรัพย์ คือสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมในทุกๆเรื่องที่ปรารถนา ประดุจเป็นแก้วสารพัดนึกบันดาลในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาให้แก่ผู้ที่สวดอยู่เป็นประจำ เพจธรรมล้านดวงสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะรวมชาวพุทธทั้งโลกให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เราจะรวมชาวพุทธทุกวัดทุกสายทุกนิกายทั่วโลกมาสวดธรรมจักรพร้อมๆกัน ความใฝ่ฝันคือศาสนาพุทธรวมเป็นหนึ่งเดียวที่จะไม่มีการแบ่งแยกวัด แยกสาย แยกนิกายอีกต่อไป ธรรมล้านดวงจึงยินดี และขอความร่วมมือกับทุกวัด ทุกฝ่าย ทุกสาย ทุกนิกาย และองค์กรทั่วโลก เพื่อให้มีคนมาสวดธรรมจักร ธรรมะที่แท้จริง พร้อมเพรียงกัน วันละ1 ล้านคน ทุกวัน ผ่านโซเชียล เพราะการเผยแผ่ธรรมะที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่การพูด แต่เป็นการลงมือทำให้ดู เพราะตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำเป็นล้านล้านคำ เพื่อกอบกู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง อยู่คู่ผืนแผ่นดินไปจนครบ 5,000 ปี ทีมงานเพจธรรมล้านดวง ประกอบด้วยหลากหลายวัด หลากหลายสาย หลากหลายนิกาย อนาคตทางเพจจะมีทีมงานให้ครบทุกสายทุกนิกายทั่วโลก ส่วนตัวของพระอาจารย์ ทีมงานและลูกเพจทุกคน จะนับถือวัดไหน สายไหน ทุกคนมีอิสระจะเลือกศรัทธา แต่เมื่อทุกคนมาอยู่ในเพจธรรมล้านดวง คือชาวพุทธกลุ่มเดียวกัน กลุ่มที่จะมาร่วมประกาศธรรมะที่แท้จริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพร้อมกันตอนเวลา 2 ทุ่ม The Dhammacakkappavattana Sutta is the first chapter of Dhamma in the world. Therefore, it is the first light of the world, Dhamma. Anyone who chants this chapter of the Dhamma will light up the life for themselves, which is considered the highest auspiciousness of life. The light of the Dhamma can exist because of this Dhammacakkappavattana Sutta. The three gems have infinite power, which can be achieved in all three ways because of the Dhammacakkappavattana Sutta. When the Lord Buddha preached the Dhammacakkappavattana Sutta until the end, the devas from the other 10,000 worlds said Sadhu, resounding all over the world. This kind of event does not appear in any the Dhamma chapters except the Dhammacakkappavattana Sutta. Therefore, people who regularly chant this chapter will have a clear mind and will have success in both worldly and spiritual matters in whatever they desire, like a crystal ball that inspires everything that desire for those who chant it regularly. The Dhamma Lan Duang page was created with the aim of uniting Buddhists around the world. We will gather Buddhists from every temple and every denominations around the world to chant the Dhammacakkapavattana together. Our ambitions is to unite Buddhism without divisions amongst temples or denominations. Therefore, we would very much appreciate it if all temples, parties, sects, and organizations around the world gave us their cooperations so that 1 million Buddhists could chant the true Dhamma together every day through social networks. A good example is worth more than a million words. So the base propagation is not only speaking, but also showing action in order to save and revive Buddhism, so that it can continue to grow in the world For another 5,000 years. In the future, our page will have the team for denominations around the world. All monks and members are free to choose their faith. But when everyone comes to the Dhamma Landuang page, they will become one Buddhist group, the group that will preach the true Dhamma for the Lord Buddha. That is Dhammacakkappavattana Sutta, together around the world at 8 p.m. Dhamma Landuang page.